กาบสบายดีเลยสวัสดีเด้เอพ่อแม่พี่น้องบูส้สขุสู่คนนะบอกว่าสิาเป็นทางภายในแหละกระต่างประเทศในสมหวังกันยินดีตอนหับเข้าสู่ซองม่สมหวังแซนแนวเนาะเมื่อนา้ก็สีพาเอฟซีลงไปบึงพอสมหวังเพิน่นสีดเข่าอยู่ไห,หนาเนะอ่ามันมีแม่มีบงมีแม,ม่กินหลายเนาะเพิ่นก็ลงไปสีดเข่า แม่สว่างก็เลยถือโอกาสนี่พาเอฟซีลงมาบึงให้นาะลงไปบึงวิวธรรมศาสตร์กันเนาะโดยก่อนอื่นแม่สว่างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่มสว่างสาแนลนี่เด้ออ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโดยแม่สว่างกับโบมี่ยังไล่เนะาะพาเที่ยวชมบรรยากาศ รอบทถุงนาไปน้ากันเลยโอเคน้องพ่อแม่พี่น้องคะไปเบ่งไปชมผาพบรรยากาศนํากันเลยออนี่ก็แมนนาเฮ้าเนาะอ่าสีลง,งไปเบ่งภ่าบรรยากาศน้ากันเลยเขากระซุกไก่สีเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจับไก่สีเบิดแล้ว โอ้ยอันจุ้มพอกรเมานั่นก็บัดนี้ก็เหืองแล้วอ่าตะกี้ว่าสิเกียวมือวันพฤหัสนี่แหละมือวันพฤหัมือนี่กวันคานเนาะุดพหัมื้ออื่นมือเือนี่แหละสเกียวแต่ักทีกะสิแฮกไว้ซือเพราะว่ามัน ขึ้มฝ้าขึ้มฝนแน่แล้วก็คือมีข่าวว่าพายุสิข้าวมาเนาะบางทีแม่สบวางกะสิแหกไว้ซื้อแล้วก็หลังจากเล้วบุญออกพรรษาเนาะก็สีได้เกี่ยวมานี่บางทีเพราะว่าย่านผลตกทำบุญออกพรรษาแน่นแต่เก่ามันเคยตกมือบุญออกพรรษานะก็เลยคือ เป็นยุยดย้ยยอนย่อนอยู่แมส่สมหวังก็เลยกังวลแน่ย,ย่านผลตกห้ำแน่นแน่นี่แมส่สมวังก็เลยตัดสินใจว่าวันพระหัตในสี่เกี่ยวแหกไววสีซื้อเลยก็พุ่นแหละแล้วบุญอหรภาษาประมาณเวันจันทร์สิมาเม,ามาสมหวังจังสีได้เกี่ยวยางเป็นทางการเนาะโอเคก็ลงไปเลาะมงนกันเลย เดี๋ยวตุนดูใหญ่เนาะใหญ่ตึกอยู่ไหนานี่ยก็ทียงหน้าพี่น้องเนาะหน้าพวกเฮาหน้าเฮานี่มันอยู่แคมเฮือนปูเฮือนเหรอ จมังกาบ่ฮู้สุท้ายังเลยพา FC ลงมาเบิ่งข้าวนี้แหละวะเนาะมันเบาสมองดีหลังจากเลิกเวียกเลิกงานมาีมงกบ่ได้มีธุระปะปังยนอกจากลงมาซมใหม่นะมีความสุขดีเนาะ มันสึกพรนค่ายมันขักดีเนาะเข้ามาสุปลายแล้วคือว่าวดไก่เป็นไหนเนาะนวันม้าเวิงในหูปคือว่าหูปเน้ย ස ි ට ි ර ි න ් න ා ර เบิดแล้วรรรธรรมดาอยู่เนาะว่าวธรรมดาหวงกันธรรมดาจะเมื่อยว่าจะจะหิโมจะมาสี่ชอยเมื่อยเมือม่อยจ่ายนั่นบอจะอยากได้ลูกเคยนั่นแหละพี่น้องไอ้เมื่อย นี้เป็นขาก็มีแมงไม้กินลหล้วล่ะแมงเต่าทองเขาอีเตี่ยจะเพียงจะเพียงคอเพิ่นว่าเขาอีเตี้ยจะเพียงขอ้อว่านะ พอสะสมวันคนเมื่อยนะจ้าชีได้ลูกเขยจะได้ให้อิรอยป้อยแอมันเถาแล้วอันยุลายแล้วเนาะเถ่าแล้วคนอ,อันยุลายแล้วก็คนก็อยากปักกอนแล้วชีเป็นพอเถ่าคนมั้งเนี่ยบันนี้ก็มีแต่ถาโลลูกเขยมาเห็ดถาโลลูกเขยมาเห็ดน,นะอือฮับพระละโตพอเถ่าชีเป็นผู้บริหารอยู่เฮือนแม่จ้าเอาลูกเอาลานไปสั่นแล้ว อาลานอยู่เพื่อนเนาะกถ้าไปชื่ออยู่ชื่อกินมาเมียนให้ทีเกตุแต่งอยู่แต่งกินสุเมียนถ่าลูกถ่าเต้าน,นั่นแหละอ่าโชคดีแน่นึนนงเลยอันพี่น้องเอ้พอถ่าเฮ็ดกินถ่าอยู่เพื่อนเหมลูกเคยลงมาเฮ็ดเวียกักบเมียพหมืนนะออาลานพรอเพมือนไอเสียอาลานอยู่เพื่อนแ้วก็เฮ็ดกินพวกนีองตำแน่งไว้ก่อน <laughs> วางแผนไว้ได้พี่น้องเนี่ยเดียวเจียวลานยื่นเฮ็ดกินท้าเห็นไเท่าแล้วมันถึงเวลาผักพรแล้วอ่ะเนี่ยผักพรกินเดี่ยวอบบนา้นนะาแล้วกันเนาะคอมเมนต์ค้าราชกาลกัมนทำน้องนั่นแหละแต่ผักพรกินเดี่ยวแบบนั้นอันนี้กันแล้เแถาโออลไรเฮ็ดหลายปีแล้วเลี้ยงลูกไปใหญ่แล้วอ่ะได้ลูกได้ ลูกเกาะลูกเคยกับอยากค้าพอนกับเขากับป้าให้ลูกให้เต้าเฮ็ดกันจีกินเนี่ยอันนานพี่น้องเอ้ยเป็นเผ่าเอาลานอยู่เฮือน,พ,นพั่นเฮ็ดอยู่เหนน็นกินท้าโมเพิ่นกัใจดีเด้พี่น้องเพิ่อนมาซี้ช่วยหากะเชียเอาเงินให้เพิ่นอยู่พอได้ซื้อย,อย,ยาสูบ เพื่อนเราเนานะตาสมังเพิ่งกระบ,บอกยูบอเลยลงมานะ้ำเพิ่น้องไปถ่ายคลิปข้างนอกเขาอีตี่ใพี่น้องเห็นแต่คอชูงแท้น ไก่คำวับบัดนี้เสียงบัดบ่บนิเสงเนี่ยกเลัาพาเอฟซีเบงอ่าพิ่นฉีดเขาเป็นทีเรียบรนะ้อยเนาะยังบ่ทันแล้ว ทำให้ชมวางขึ้นมาก่อนบว์เวนวาแวบไปแวบมาแล้วเนาะอ่าเมื่อยเมื่อยนางถ้าเพื่อนเนาเป็นยังยังอีกเฮิร์เตอร์เผื่อเชีล้วเพราะว่าให้มันก็ใหญ่เตอร์ไม่ชมวางก็เลยชืขึ้นมาก่อนอ่าขึ้นมาทางเงื่อนก่อนมาหาใต้พื้นใต้ไฟก่อนเนาะแต่เวินก็ใกล้ฉีตกแล้วนะแต่เวินแดงๆเนาะอืมเหาชืขึ้นมาทางเงื่อนก่อนอาใต้พื้นใต้ไฟก่อน มันใกล้สิค่ำสิมืดแล้วเนาะอ่ายังอีกบ่ดนก็สิได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยยับหมอจ่อจั่นเข้ามาแล้วเนาะขี้งอเด้เนาะขี้งอเมื่อยอืมคันคายเกี่ยวเนาะมีความสุขดีเป็นเจ้านายของตัวเองอืมเกี่ยวแล้วก็แล้วก็สบาย โอเคเฟิ่นกะขึ้นมาน้ำลังไม่วมวังพี่น้องเอ,อ้ยขึ้นมาอา่าราคาเจ้าหญิงพี่น้อว่า <c oughs> วาชิ้นไหนนองพี่น้องคำว่าก็ไ่ได้หัวนี่ปลาเอฟซีมาเบิ่งของงามของงามบ่ใช่นี่มาใกล้ๆห่วงเบิ่งห่วงมันอืห่วงยาวห่วงยาวเนาะ วงวเงวแถมหอมอีกเข่าอ,อันน,นหอมหอมพี่น้องเอ้หนึ่งมีหอมไปได้ยุสิบเ้าเมตรเท่าที่ควันเข่าไปเข่าหอมหอมเอาไว้บัตรเอฟซีมาหลินมาเที่ยวเนาะแต่ว่าชมเม่ชมบางเกียเ่ยวแล้วเกี่ยวเข่าอันตัวมันหอมไมน่าอะไรกะแล้วก็สีส,สีหนึ่งสูกินเนาะมาอนนี้กะ เม่ชุมวังชิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้แล้วพ่อ่พีน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเม่ชุมวังแชนแนลหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโดยมานี้ก็เมชุมวังสิได้กล่าวคำว่าเออเมชุมวังกับพ่อสุมวังเนาะสิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพ่อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อบายบายอ่ะบายบายเด้อเฮ้ยเจ้าเฮ้ย